ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้กับผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมได้มาเดินงานไทยเฟคนะครับผมในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมซึ่งประเทศไทยเราเป็นคนจัดงานนะครับผมโดยสถานที่จัดงานจะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผม โดยเขาจะจัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเต็ม steam เลยเนาะยาวตลอดแนวเลย ถ้าเราจะไปฝั่งบูธไทยเราก็เดินอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราจะไปฝั่งแบบต่างชาติก็ข้ามมาอีกฝั่งนะครับผม โดยในงานก็จะมีเกี่ยวกับอาหารนะครับผมหลากหลายนานาชาติเลยมาลงบูธกันเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ให้ชิมตลอดเลยนะครับผมแต่ละบูธแต่ละบูธ โดยจุดประสงค์หลักของงานเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับอาหารเป็นหลักนะครับผม มีทั้งแบรนด์เปิดใหม่ แบรนด์ที่จะมาตีตลาด แบรนด์ที่อะไรต่างๆ นานานะครับผม ซึ่งวันที่เราเดินวันที่หนึ่งเนี่ยครับ จะเป็นเปิดให้คนบุคคลธรรมดาทั่วไปได้เดินนะครับผม ซึ่งจริงๆงานมันมีมาก่อนหน้านี้ สี่ วันแล้วนะครับ ก็จะเป็นสำหรับนักธุรกิจนะครับต่างๆ จะมาเดินงานแล้วก็เผื่อที่เขาจะซื้อแบรนด์หรือว่าทำการสั่งจองออเดอร์กันนะครับผม โดยในงานผมชอบอย่างหนึ่งคือระหว่างทางจะมีขยะถังขยะทุกบูธเลยนะครับผมให้ทิ้งตลอดเวลา ลองไปรับชมภาพบรรยากาศต่างๆในงานได้เลยนะครับ
ด้านสีที่ดี แล้วก็มี anti antioxidant นะครับ
ตรงกลางครับ
ตรงกลางเป็นเรียกว่าน้ำอัญชันมะนาวแต่ว่าให้เราได้บีบมะนาว
น้ำอัญชัน อ่า
Use only Thai premium grade sesame. We buy it from local. We co-working with the farmer Thai in any plant base. And this is the story about our product. We hope that um, if you want to try.